ฟ้องคุณได้นะ
โอ้ย ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ฟ้องคุณได้นะเนี่ย คุณขออนุญาตใครยังเนี่ย มาถ่ายผมทำไม
ครับ สวัสดีครับ เอ้า นี่ครับ ภารกิจตามรถเกี่ยวครับ ปีนี้ยังไงก็ต้องได้ก่อนเขาครับ ไม่รู้ว่าจะได้ก่อนหรือได้หลัง เพราะสุดท้ายก็มีแต่หลังตลอด เออ อ่ะ
ชีวิตขับเอง
ก็ อันนี้ก็ถ่ายข้าวเสร็จแล้วเนาะ เรียบร้อย เอา แล้วข้าวไปไหนอะ
ข้าวอยู่บนรถพ่วง
ข้าวอยู่บนรถพ่วงบ่ อ่ะ ไปแล้วจะลงเกี่ยวต่อแล้วครับ จาก
ตอนนี้ซ่อมรถเสร็จแล้ว
ใครอยากได้ข้าวเยอะครับ มาติดต่อเลย รถเสมียนนะครับ เสมียนนะครับ จากข้าวคุณได้ 10 กระสอบ พอจ้างรถเสมียนไปนี่ได้ 30
เยอะ 10 ตันเลย
ได้ 30 เลย เอา สตาร์ทเครื่องรถหน่อย
นา 16 ไร่
<laughs> นะ
2 วันแล้วยังไม่เสร็จ
เออ ไอ้นี่นากี่ไร่นี่
อันนี้ 15 ไร่
นา 25 ไร่ครับ นา 25 ไร่
เกี่ยว 2 วันแล้วยังไม่เสร็จ
ไม่ใช่ว่า 2 วัน คือคนเกี่ยวคนขับเขาเหนื่อย เขาพักผ่อน เออ เขานอน เพราะข้าวก็กำลังเริ่มเกี่ยว เราจะไม่ต้องเร่งด่วน เราใจเย็นๆ ครับ
กำลังจะ เออ วันนี้ตอนเสร็จก็เสร็จ
เรามาตามรถเกี่ยวนะ เรามาตามรถเกี่ยว ฮะ
<laughs>
โอ้ แต่สตาร์ททีเดียวต้องสามคนเลยบ่ โอ้ รถเสมียนนี่ รถเสมียนนี่ เอ้า คนหนึ่งบิดกุญแจ อีกคนหนึ่งกด อีกคนหนึ่ง โอ้ ตาย <laughs> โอ้ย อ่ะ ไป คือยังไง ค่ำนี้ต้องเอาให้เสร็จ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ต้องไปเชื่อมใส่น็อตตรงนี้ไอ้นู่นเนอะ ถ้างั้นมันไม่กระพือหรอก อันนี้มันยังกระพืออยู่ ฮึบ โอ้โห โอ้ เอาไปแล้วครับ เรามาอยู่กับ DC 70 นะครับ รถของเสมียน วันนี้ค่ำคืนนี้ก็เอาให้เสร็จ เอาให้มันจบอยู่ที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ค่อยย้ายไปที่อื่น อ่ะ ไปเลยครับ นี่เจ้าของนาขับเอง เขาก็บอกว่าให้คนขับเกี่ยว เกี่ยวยังไงก็ไม่เสร็จ <laughs> เจ้าของนาขอขับเองเลย โอ้
ขอเอง
ขอขับเอง นี่เจ้าของรถ นี่เจ้าของรถนี่ ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาดี เจ้าของรถนี่ 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงครับ ไม่เคยส่าง เจ้าของรถนี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนดอก กินแต่กับผมนี่แหละ โอ้ ไปแล้ว นี่ครับ
เวลามันเสีย มันก็เสียเลยรถน่ะ
เอ้า รถเสียบ่ เอ้า ผมคิดว่าได้จอดกินข้าว โอ้ นี่ถ้าไม่บอกนี่ผมไม่รู้ด้วยว่ารถเสียนี่
รถมันเสีย
โอ้
ไม่ได้เสียรถดอก สายพานมันขาด
อ๋อ กลไกอะ กลไกมันอ่ะ
โอ้ เอา เอา เอา
เก่งกว่าผมไหม เอา มาลอง
เดี๋ยว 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 อันนี้ช่างศูนย์คูโบต้ามาเองเนี่ยนี่ ใช่ธรรมดาที่ไหน
คูโบต้าเลย
เออ
ทำเองหมด มีอะไรปรึกษาหารือกัน
เออ นี่ เดี๋ยว
มาแล้วนี่ จากคูโบต้ามาเลย
เดี๋ยวข้าวขึ้นไหมน่ะนะ ได้ยินเม็ดข้าวลงตู้ไหมน่ะ
เข้า
เข้าใช่ไหม
เข้าแล้ว
เออเนาะ ได้ยินฟรุบๆๆอยู่
ฟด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 
นั่นแหละ
นี่ นี่ เนี่ยเคยดิ
อะไรครับ เออ เนี่ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ต้องดูงั้นแหละ เกิดมาเป็นพ่อคนน่ะ
เธอกูจะไปเรียกทุกอาบอนเธอเนาะ เอ็งเชื่อได้หรือ คนเวียว่ามึงไม่เชื่อ
มือ
ตราโตตราไว้เคย
ภารกิจตามหารถเกี่ยวครับ พอไปเกี่ยวนาผมครับ
อ๋อ นี่ช่างคูโบต้ามาแล้ว
แล้วเราจะ พอเกี่ยวข้าวเสร็จเราจะได้ทำงานแบบยาวๆไปเลย เราไม่กังวลครับ ไม่กังวล ข้าวเราก็ตากประมาณ 2 ถึง 3 วัน แต่ฝนคงไม่ตกแล้วล่ะครับ
ผมบอกฟ้าแล้ว
ใช่ไหม มาจากบนนั้นบ่
ว่าแล้วอย่าเพิ่งฝนเลย แต่แล้วเอา
อันนี้วิ่งเดียวนะ เกี่ยว 2 วันยังไม่เสร็จนะ
ใช่ไหม นาบิ่งเดียวเกี่ยว 2 วัน
วิ่งเดียวยังเกี่ยวไม่เสร็จนะ
ไปข้าวเขาหนาหรือแบบไหน เออ นั่นเขาดูแล้วเห็นไหม มีข้าวเข้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไอ้นา 5 บิ่ง 10 บิ่งเนี่ย อันนี้บิ่ง
วิ่งเดียวนะ
เออ
16 ไร่นะ
เออ
16 ไร่
เอาแบบไหน มา แก้ไขกันต่อไป
ได้แล้ว 8 ไร่ ได้แล้ว 8 ไร่ เหลืออยู่ อายุ 8 ไร่ 8 2 ก็ 16 เนาะ เหลือประมาณ
เอ๊ะ ติดง่าย
<laughs>
8 ไร่ก็ 7 ไร่
อนุ ไอ้ คราดเริ่มหมดเลย ฮะ คราดเริ่มหมดว่ะ
ลำเลียงขาดใช่ไหม ลำเลียงขาด
หย่อนไหม เปิดฝาดู
ลำเลียงขาดนะ
ดับครับ นี่
ลำเลียงหลุดข้างหนึ่ง
ขาดข้างหนึ่ง
ขาดแล้ว มันหลวมหมดแล้ว พวกสลักมันอะ
ลือกแล้วก็กักยังได้เนาะ
แต่สิเปลี่ยนไว้เช
ก็เวียตึง เวีย
เนี่ย สายพานในตัว
นั่นแหละ เออ เวลามันไอ้ดึงข้าวไปมันแน่นไง
แต่เวลารถก็อาจจะมันนี่
ตกข้างหนึ่ง
อ่ะ ตั้ง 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 ถอดตั้ง
อะไรมันยกว่ามือเคยเนี่ยย่าแตร่ติดอะ
เอาขึ้นมาข้างบนมา
หากินไม่พอสนิทอยู่บ่เอา เออ ไอ้ยอดมันมองไม่เห็นนี่แหละ มันมืดแล้วเนี่ย
กินเจือบกลืน
รุ่นนี้ติดเครื่องทีละสามคน
เออนะ
ไหนอยู่เปอร์เซ็นต์ตาท่านมั้ง มวยวะ
นะครับ เดี๋ยวแก้ไขลำเลียงก่อนครับ ดึงข้าวไม่ขึ้น เอาละ คลิปนี้บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเราแก้ไขดูก่อนครับผม